จิดิจิดิจิดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ใกล้เที่ยงและเวลาใกล้เที่ยงแล้ว อยู่ที่ทำงานนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ทุกท่านมารับชมดูว่า เที่ยงนี้จะได้ทานอะไรกัน แต่ วัตถุดิบวันนี้หนูเอา หนูเอาอันนี้มาค่ะ หนูเอาหอยเชอรี่มานะคะ เยอะเลย เป็นถุงเลยนะ หอยเชอรี่นานะ แล้วก็ อ่ามีปลา ปลาหมอ <laughs> นู่นเด็กๆมาแล้ว โอ้ย พี่เอกกี้อยู่ตรงโน้นนะคะ นี่ เอาปลาที่เด็กๆหานะคะ นี่ วันนี้มาทำใส่กับแกงหน่อไม้ เฉลยเลย เอาปลา เอ้ย ปลาหมอนะคะ
มีปลาช่อนอยู่
ปลาช่อนอยู่ทางนี้ ไม่ ปลาช่อนอยู่ทางนี้นะคะ ทางนี้เป็นปลาหมอนะ ปลาเข็งนะ บ้านนอกเรียก นะคะ ทำ อาหารเที่ยงก็เหมือนเดิมค่ะ บ้านๆเราเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ร้านร้านร้านชาย เนยพี่เอกกี้นะคะ กับทีมงานนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ
ล่างนะ
ต้มนะเดี๋ยวล่างอีก
ต้ม มันเข้าเนื้อมันนะ
อืม
เมนูเที่ยงระหว่างทำงาน อืม
ตอนเที่ยงอาจารย์มาไหม
ต้มหอยแล้วก็แกงหน่อไม้ใช่ไหม
ใช
โอ่เคเอาเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวพาดูแกงหน่อไม้อีกเนาะ
เธอเอามาเยอะไหมละปลานะ มันเต้นออกเธอไม่ได้เอาอะไรปิด
บ่
อืม
เมื่อกี้นะ
เออยายน้อยเราเป็นคนไปทำ
แหม
เราเก็บเอาสองตัวสองตัวนะที่มันออกไปนะ
เออ
เออ เออเป็นปีไก่ไง
นี่
สุ่ม สุ่มอันนั้นกัน ทีหลังหรอปะคุย
จ้ะ
อืม
เฮิรนเลยนะนี่ซ้ำนี่ก็เฮิรนเยอะเพชรแล้วซ้ำนี่ก็ได้เบิ่งพริก เพิ่นเตรียมตำ ยานาง ไม่แล้ววะ
แม่น
ใส่ยานางใส่ ข้าวแช่แล้วก็พริก เตรียมตำนะครับตอนนี้เตรียมตำ ปุ้ยก็กำลังล้างหอย
หอยก่อน
เตรียมก้อยนะครับเตรียมก้อย
อัน
จวกจวกตำตำปอ
มันปดเอาบัวฮะปดบัวหันมันมีแต่ยาขามัด
จวกจวกจวก
เป็นขาวๆอยู่คุณว่าอย่าเอาใส่ได้หวะ
ตำ
ยาขามัดได้เป็นขาวๆอยู่ไหนวะ
ตำพอแหลกๆพอละเอียดละเอียดแล้วจึงไปใส่หม้อนะครับ นี่ครับหอยเชอรี่ที่ล้างมาแล้วเดี๋ยวสิก้อย เตรียมข้าวคั่วหัวหอมก่อน ตอนนี้เดือด เดือดแล้วเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว หกจุ่มเลยสากจุ่มเลย
ประ อาทิ
ที่เด็ด
ประประล้านไม่เบถู
จุบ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 อืม ตักตักใส่ตักใส่อุ้ย
โอ้ย ข้าวเบื่อยั่วยั่ว
อืม
มันแก่แล้วมันถูกมันเป็นได้
ยั่วยั่วจ้า
อือหือ ใช่
ที่เด็ดคือน้ำล้างโคกเลย
เนาะ
แมน
คันบดตักใส่แนวนี้มันบก
โอ้บ่ได้
สุดท้ายนี่คือสวยอร่อยที่สุดแล้ว
แมน ที่เด็ดคือน้ำล้างโคก
เป็นไหน
ลวก
อืมเอาแบบนี้ถ้าผักกระแยงมาลงเนาะจบ
แมน
ผักหอมเปย์อยู่ผุนปุย ที่ที่ยายเอา
ไม่เสร็จละ
สิ่งโบราณ
โอ้โห
แบบของโบราณ
มันแมนทางมันอยู่อ่ะหัน
เสร็จละ
มันบ่แมนทางมันนี่
เออล่ะผู้ผู้ง่ายเพียงก็ได้
พุ่นตู้พุ่นมันอันนั้น
เบิ่งข่อยซอยนี่หอม ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยจัดเลย
ปุ๊บนี่
เพราะว่าเที่ยงเลยเหรอวะ
เที่ยงแล้ว
แมน
กว่าละจัก
ตอนนั่ง
อะไร
มะหอม
เอออะไร
อ๋อใส่ฝักแล้ว
ใส่อะไรก็ลงมาหมดอะไร
ใส่ผักบวบแล้วใส่ผักบวบ
เออ
ยุบไปโหลดนะ อืมมันสิแกงอยู่นั่นแหละ เอ้ย เอ้ยโอ้โห
เออเออ
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะมาได้ไปเฮ็ดเชฟ
กับข้าว
เป็นเชฟ
ไปแกงหน่อไม้
เชฟใส่เชฟเฮ็ดบ่เขาขายยำมะเร็งสองเจ็ด
เชฟกระทะหลุด
เชฟ
จับยำใดหลุดมือยำนั้น เชฟกระทะหลุด
ทั้งหลุดทั้งพังเนาะ
สักพักเชฟกระทะปิวอยากหายได้หลุดดุเลยแกงทิม เอาช้อนเคลียร์ลงคนลงหัน
เชฟ เขาแข่งการเฮ็ดอาหารหัน
แกงทิม
ผู้ใดชนะได้ล้านหนึ่ง
อืม เบิ่งขอสีส่งเมียขอไปแข่ง
มีเข้าประกวด
อืม
เขาแข่งกันแล้วก็มีคนมาซีม
แล้วบ่
อืมอืม
อ่ะแล้วมาทางพี่วันนี้ก้อยหอย
เอา คั่วแล้วมะนาว เขะเม็ดมะนาวก่อน อือหือ แค่บีบน้ำมะนาวอยู่ใกล้ๆเยาะใกล้ๆเบิ่งมือใกล้ๆนี่อย่าเบิ่งหน้าคอยหลายมันบ่แซ่บกับข้าวหั่น
เออ
เบิ่งพี่เบิ่งโตเฮ็ดพี่ พี่โตมันคักพี่
อ่ะพี่น้องไป
เบิ่งหน้าหลายบ่อยากก้อยหอย นี่สามกีบซะก่อนเบิ่งก่อน
ลืมเลยแก้ได้ไหน
ใส่หลายแซ่บหลาย
เออ
สบายเลยอัน
สบาย
แก้เลย
อืมข้าวคั่ว
อย่าไปเลย
แก้ตรงนี้
ไอ้เที่ยวบ้าง
น้ำปลา โอ้เค็มไรบ่
ข้อจิ้มด้วยนะ
อืม
เค็มลึ
ไอ้จูจิ้มด้วย ดูคือเงินใจไอ้จุกยกคนก่อน
อืม หอมข้าวคั่ว ก้อยหอยเซรี สีเค็มสีส้มหรือเปล่าบ่แน่ใจ มื้อนี้กับข้าวเขามีแต่แบบเด็ดๆเลยเก็บ มา ชิมเบิ่งดู มะนาวอีกโอ้เปรี้ยวปานใด หอมข้าวคั่วมากเลย หอมอีหลีเลย พวมพวมก้อยกระลอก้อยกระลอหรือว่าก้อยบักหอยเชอรี่ กระลอ มาเด้อก้อยกระลอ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  อืม ครับ เยี่ยมตาม มา โอ้ยพร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยใส่ผักขะแยงเรียบร้อยใส่ฟัก
ไปเฮ็ดหยังมาแต่ไสหนี
เอ้ยใส่บักบวบ ใส่ปลาเข็ง ปลาโคนี่แหละครับคือเมนูของพวกเราวันนี้นะครับ